ฟังเสียงคันนี้นะครับ มันดังแห้งๆแกว่งๆเดี๋ยวลองแกะดูเป็นที่อะไรนะครับแกะชุดข้างไปแล้ว มันไม่ใช่นะครับ ที่เคยบอกในคลิปที่ผ่านมานะครับเห็นมาถ้าเกิดว่าเปิดมาแล้วเจอเศษเหล็กอยู่ตรงเนี้ย น่าจะเป็นที่ชุดบนเนี่ยครับเดี๋ยวมาแกะดูเป็นอะไรครับนี่เจอแล้วนะครับลูกปืนแคม ฝืดเนี่ยจับและรู้สึกเลย แต่เสียงอะต่างจากคันที่แล้วคันที่แล้วเสียงเหมือนจะพังเลยนะครับแต่อาการนี่พอๆกันรูดแล้วคืดๆแต่คันนี้เสียงมันแห้งๆดังแห้งๆมันมีหลายเสียง อาการเดียวกันคือลูกปืนแคมนะครับแต่บางคันนี่ลั่นเลยนะครับ ฟังเสียง
เมื่อกี้ผมบอกแล้ว เนี่ยอะไรต้องการ
ก็ เงียบๆไปนะครับอาการลูกปืนแคมแตกเหมือนกันนะครับแต่คันที่แล้วดังโหดมากเลยแต่คันนี้ดังแห้งๆโอเคนะครับ